เลิกงามยามดีค่ะ คันแรกของปีนะคะ เปิดด้วยวันที่ 4 นะคะ ออกไปเลยค่ะ Wildtrak คันนี้นี่ คันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเราจัดเต็มจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว wrap สติกเกอร์นะคะ หรือว่าตัวอักษรรวมถึงเปลี่ยนด้านหน้านะคะ ให้เป็นตัว Raptor ตัวนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ถัดมาค่ะเราแถมล้อแม็กให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กก้านวายหรือว่าจะเป็นตัวแวมไพร์หรือว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าเขาส่งตรงมาจากสิงคโปร์เลยนะคะ คุณพ่อสั่งให้ลูกชาย ซึ่งลูกชายอยู่ที่กรุงเทพนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึง ภายในนะคะนี่ Wildtrak จะเป็นสีดำเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วความเป็น Wildtrak อะเนาะมันจะมีแบบเล็กๆ น้อยๆให้เล่นนะอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อเป็นไงล่ะ ต้อง Wildtrak นะ ต้อง Wildtrak เท่านั้นนะ <laughs> ด้านหลังนะคะนี่มี roll bar มี sport bar มาให้แล้วเราหลังคามีมาให้แล้วนะคะ รวมถึงอะไรรู้ไหมคะ รวมถึงตัวนี้เลยค่ะ ตัวชาร์จแบตข้างใน <laughs> ต้อง Wildtrak เท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะ ว่าน้องเป็นคุณครูนะคะ อยู่ด่านขุนทด แล้วทำไมถึงมาออกรถกับเราได้ไปค่ะตัวเองชื่ออะไรคะ
ชื่อบุ๊กครับ
คุณบุ๊กคุณบุ๊กไปไงมาไงทำไมได้มาออกรถกับพีฟ
พ่อเจอผ่าน TikTok ครับ
คุณพ่อเจอผ่าน
ก็เลย
TikTok
ใช่ครับ
แล้วน้องบุ๊กทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
เป็นครูครับผม
เป็นครูแล้วออกยากไหมน้องบุ๊ก
อ่า ออกไม่เราออกไม่ยากครับแต่ว่ายากเซลล์เพราะว่าทั้งติดต่อทั้งพ่อทั้งผมเพราะว่าพ่อไม่ได้อยู่ที่ไทยด้วยพ่ออยู่ต่างประเทศแล้ว คุณ JEve ก็ต้องติดต่อทั้งผมทั้งพ่อต้องเอาใจทั้งสองคนกว่าจะออกได้
ความหมายก็คือว่าพี่อะยากใช่ไหม
เซลล์ครับใช่ครับเราง่ายครับง่ายง่ายมาก
ไม่เป็นไร คือความที่พี่สมชายเนาะแกอยู่สิงคโปร์แต่ว่าแกก็คือกลัวเรื่องของมิจฉาชีพ มันก็เลยยากนิดนึง แต่น้องบุ๊กก็อยู่ไทย อันนี้เราก็ติดต่อเรื่องไฟแนนซ์ก็คือให้น้องเป็นคนทำให้สำหรับพี่ไม่ยากหรอกเพราะว่าพี่ขายมา 15 ปีแล้ว <laughs> เจอมาทุกรูปแบบแล้วเอาวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่บอกรถด้วยกันค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ใครอยากได้รถแบบนี้นะคะ ติดต่อพีฟโนหนึ่งได้เลยนะคะ อยู่ตรงไหนก็ออกได้อย่างน้องบุ๊กเนี่ยอยู่ด่านขุนทดนะคะ พีฟก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปทำเรื่องให้ถึงที่ ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพนะคะ วิธีเช็คง่ายๆเลยนะคะ ดูว่าเบอร์มือถือตรงกับหน้าเพจหรือว่าหน้า TikTok ของพีฟไหมนะคะ แค่นั้นเลยค่ะ ตัวจริงแน่นอน วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ